ค่ะ สวัสดีนักเรียนนักศึกษานะคะ วันนี้เราจะมาทำชิฟฟ่อนหน้ามะพร้าวอ่อนนะคะ ชิฟฟ่อนหน้ามะพร้าวอ่อนนะคะ ส่วนผสมชิฟฟ่อนหน้ามะพร้าวอ่อนนะคะ แป้งสาลีตราพัดโบก 95 กรัม ผงฟู เศษ1/2ช้อนชา ไข่แดง 4 ฟอง น้ำตาลทราย 35 กรัม เกลือ เศษ1/2ช้อนชา กะทิ 80 กรัม น้ำมันพืช 65 กรัม กลิ่นมะพร้าว เศษ1/4ช้อนชา เนื้อมะพร้าวอ่อน 2 ลูก น้ำตาลทราย 85 กรัม ครีมออฟทาท่า เศษ1/4ช้อนชาค่ะ ต่อไปเราจะมาดูวิธีทำค่ะ เราจะนำของแห้งทั้งหมดนะคะ ร่อนรวมกันพักเอาไว้นะคะ ได้แก่นะคะ แป้งสาลีตราพัดโบก 95 กรัม ผงฟู เศษ1/2ช้อนชา เกลือ เศษ1/2ช้อนชา เราจะร่อนของแห้งทุกอย่างรวมกันนะคะร่อนทุกอย่างรวมกันแล้วพักไว้ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาเตรียมส่วนผสมที่เป็นของเหลวกันนะคะ ประกอบด้วย ไข่แดงค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ เราจะคนไข่แดงกับน้ำตาลทรายให้เข้ากันก่อนนะคะพอส่วนผสมเริ่มเข้ากันแล้วไข่แตกตัวนะคะ เราจะใส่กะทิค่ะ ตามด้วยน้ำมันค่ะ เราจะคนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ หลังจากที่เราคนส่วนผสมนะคะ ให้เข้ากันแล้วนะคะ เราจะนำส่วนผสมที่เป็นแป้งที่เราร่อนพักเอาไว้นะคะ มาใส่แล้วคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ เราจะคนส่วนผสมนะคะ ให้เข้ากัน ให้ส่วนผสมมีลักษณะเป็นครีมนะคะ เนื้อเนียนค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันต่อไปนะคะ เมื่อเราคนได้ที่แล้วนะคะ ส่วนผสมก็จะเหลวเป็นเนื้อเดียวกันและเป็นครีมข้นอย่างนี้ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะพักตรงนี้ไว้ก่อนนะคะ เราจะไปตีเมอแรงไข่ขาวกันค่ะ เราจะมาตีส่วนของเมอแรงนะคะ เราจะใช้หัวตีรูปตะกร้อนะคะ เราจะใส่ไข่ขาวลงมานะคะ เราจะใส่ไข่ขาวนะคะ ลงในโถตีนะคะ แล้วใช้หัวตีรูปตะกร้อค่ะ เราจะตีด้วยความเร็วปานกลางนะคะ เมื่อไข่ขาวเริ่มเป็นฟองแบบหยาบๆนะคะ เราจะใส่ครีมออฟทาท่าลงไปค่ะ แล้วตีต่อจนส่วนผสมนะคะ หรือฟองของไข่ขาวนะคะ เป็นฟองละเอียดขึ้นนะคะ อยู่ในระดับ soft peak ค่ะ เมื่อได้ลักษณะของฟองเป็นลักษณะละเอียดสีขาวแบบนี้นะคะ เราจะเริ่มใส่น้ำตาลทรายค่ะ เราจะตีต่อไปเรื่อยๆนะคะ จนลักษณะของไข่ขาวนะคะ จะเริ่มตั้งยอดปานกลางค่ะนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ลดความเร็วเป็นความเร็วต่ำเพื่อตัดฟองอากาศอีก 30 วินาทีค่ะ ค่ะ ครบเวลา 30 วินาทีแล้วนะคะ เราจะมาเช็คยอดนะคะ ให้ระดับของไข่ขาวอยู่ในระดับตั้งยอดปานกลางหรือ firm peak ค่ะ หรือเป็นลักษณะเหมือนปากเหี่ยวค่ะ ลักษณะแบบนี้นะคะ นี่คือเมอแรงลักษณะที่เราต้องการค่ะ เมื่อเราตีเมอแรงหรือไข่ขาวจนตั้งยอดปานกลางแล้วนะคะ เราจะนำส่วนของ เมอแรงไข่ขาวมาผสมในส่วนที่เป็นไข่แดงที่เราพักเอาไว้ค่ะ ขั้นตอนนี้เราจะใช้วิธีการตะล่อมนะคะ ตะล่อมให้ส่วนผสมเข้ากันนะคะ ให้ส่วนผสมของเมอแรงนะคะ และส่วนผสมของเหลวที่เราเตรียมไว้เข้ากันดีค่ะ เราจะคนจนกระทั่งส่วนผสมของเราไม่เป็นริ้วของไข่ขาวนะคะ ให้มีลักษณะเนียนนะคะ เป็นเนื้อเดียวกันค่ะ ลักษณะของ batter ที่ได้นะคะ จะมีลักษณะข้นค่ะ แล้วก็จะเป็นริบบิ้นนะคะ เมื่อเราหยดลงมาจะเป็นริบบิ้นค่ะ ค่ะ เมื่อเรา คนส่วนผสมให้เข้ากันแล้วนะคะ เราจะใส่กลิ่นมะพร้าวนะคะ ลงไปเศษ1/4ช้อนชาค่ะ แล้วคนส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้งค่ะ เมื่อเราตะล่อมส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ เราจะนำส่วนผสมนะคะไปใส่ถ้วยกระดาษค่ะเพื่อนำเข้าเตาอบค่ะ batter นะคะตักใส่ ถ้วยกระดาษค่ะ ปริมาณ 3/4 ของถ้วยนะคะ หลังจากที่เรานำ batter ใส่ในถ้วยกระดาษแล้วนะคะเราจะใช้ไม้จิ้มฟันเกลี่ยนะคะเพื่อตัดฟองอากาศอีกครั้งหนึ่งค่ะ จากนั้น เราจะนำมะพร้าวนะคะที่เราเตรียมไว้นะคะหั่นเป็นชิ้นๆมาตกแต่งด้านบนค่ะ ค่ะ เมื่อเรานำมะพร้าวอ่อนนะคะตกแต่งด้านบนแล้วเราจะนำเข้าเตาอบค่ะ เราจะอบ 170 องศา นะคะเป็นเวลา 15-20 นาทีค่ะ ค่ะต่อไปเราจะรอนะคะเมื่อขนม สุกค่ะ เมื่อเราอบขนมแล้วนะคะ เราจะเช็คการสุกนะคะ ด้วยการเอาไม้จิ้มฟันจิ้มลงไปนะคะ วิธีการนะคะ โดยการเอาไม้จิ้มฟันนะคะ จิ้มลงไปตรงกลางนะคะ แล้วก็ดึงขึ้นมานะคะ ถ้าเราดึงขึ้นมาแล้วไม่มีเศษของแป้งติดมา แสดงว่าขนมเราสุกแล้วนะคะ ค่ะ เมื่อขนมเราสุกแล้วนะคะ เราจะนำขนมออกจากเตาค่ะ สีของขนมนะคะ จะต้องเป็นสีน้ำตาลอ่อนอย่างนี้นะคะ ถือว่าใช้ได้ค่ะ หลังจากนั้นเราจะนำขนมไปพักไว้บนตะแกรงให้เย็นค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ชิฟฟ่อนหน้ามะพร้าวอ่อนของเราค่ะ